สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ดูน้องภูเบศนะคะ
จะอี
<laughs>
จะเอ๋ ดาบกลางอีกแล้ว
ซ่อมใหม่แล้ว เดี๋ยวจะพังอีกเนาะ เดี๋ยวภูเบศจะพังอีกแล้วครับ แน่ นี่ เอาแรงน้องอยู่ไหมเนี่ย เอาแรงน้องอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
แน่อย่าขึ้น
เอาตัวที่มีปัญหา
อย่าขึ้น ลงเดี๋ยวนี้เลย เร็วเร็ว ลงเดี๋ยวนี้เร็วเร็ว ภูเบศลง แน่ แน่เอะเอะเดี๋ยวตีตูดเลยนี่ตี อือ <laughs> ดื้อจังเลย แอะ เข้าปากอีกแล้วอืม อืม อืม นี่เอานี่เข้าปาก อืม เอาเข้าปากทุกอย่างเลย โอ้ยก็สั่น ก็อาจจะสั่นอยู่นะคะ สั่นบ้างไม่สั่นบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทำอันนี้ให้น้องเหรอแม่ ทำอันนี้ให้น้องเหรอ
ทำทำอันนี้
<laughs> ทำหลักให้น้องจะน้องไปผูกข้างนอก จะได้ไม่ต้องพังคอ เอาใส่แต่เวลาตอนกลางคืนนะคะ อยู่ที่นี่
อย่ามาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยกเที่ยเนี่ย เพี้ย
หาไม้มากระทุ้ง มันนั่นมันไม่แน่นหรอก ไม้แข็งๆ นู่น นู่นนอนนอน เดี๋ยวพอก่อนแป๊บ มันไม่แน่นหรอกแต่มันจะมาโยกนะ
นั่นนั่นนั่น ฮะ
ดื้อขี้ดื้อมากเลยยิ่งโตยิ่งดื้อ
ตัวนี้เอาออกเลยนะมันจะได้
เอาไว้ผูกน้องนะแม่สาทำไว้ผูกน้อง
เอาให้นอนได้เลย
อีก
อะไร
ขุดอีก
คุณทำไม
ขุดออก ขุดละ ขุดละ มันโยกไม่ออก
แล้วคุณออกก็มองหน้าคุณทำไมก็มาขุดออกกันเนาะ
มันจะโยกไงมันลึกขนาดนี้แป้ง เออ
ลึกแรงเลยเหรอ
ไม่แรงหรอก
ลึกแรงอ่ะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
หางานแต่เช้า
เออเห็นไหมเรียบร้อยแล้วคนก็ทำไปเช้ากัน <laughs> หนักอ่ะนี่เพิ่งทำได้หนู นี่ขนาดเพิ่งทำแล้วบ่นแล้วครับ เนี่ย
สม
คนก็ทำ
นะขุดแต่หลุม
อุ้ยคนก็เอาขี้ช้างออกตั้งแต่เช้ายังไม่บ่น
เนาะเป็นกองบักเอิบนุ่น
เออ
ไอ้ใช้เอาไว้หลายวันเหรอคุณ คุณไม่เก็บกันทุกวันเอง สองวันคุณเก็บครั้งหนึ่งเยอะ
มันยกได้ไหมพ่อนะ
ลึกขนาดนี้นะ แขนมือ
ถ้าโยกได้ก็โอ้โห
เก่งมากยอด คารวะท่านเลยท่านที่ดื้อ
โยกโยกแน่นะ
ฮะ
ต้องเอาโยกมันต้องมาโยกมันเองนะ แต่เราโยก
มันโยกไปโยกมาเดี๋ยวมันได้เองแหละ
อืม
กินนมกินนมแล้ว
เราต้องคอยกระทุ้งดูนะ คอยจัดดินกระทุ้งไว้เรื่อยๆ
อ้าคิดได้กินนมแม่ เออ หาง <laughs>
เดี๋ยวคุณนี่หมดหวังแล้ว
แม่แต่คุณพูดเคยนี้นะคุณจัดให้ผิวเราดีอ่ะมัน
ให้หาวมาแล้วนะคะ
มันทนอยู่ แต่ว่ามันจะพังหรือไม่
ต้อง ถ้าจะเอาออกก็ต้องหา
ไปหวีเผาก่อน
ฝั่งนู้นอะที่มันแข็ง
นี่
นี่ไง
อืมรู้แตกเลย นี่ น่ะ
เอาลงโต๊ะหม้อ
เอา
เขาแม่ <laughs> อย่าไปพังอีกนะ
ความมาทุบกับพัง ถ้าอยู่มาท่วมให้ได้ทุกคน
ใช่ช้างมันโตแล้วมันค่อยๆโตค่อยโตทุกวันใช่ไหมมันก็มีแรงเยอะ
กินก็ติ
กินเก่ง
กินที่ไหนผอมจะตาย
<laughs> กินเก่ง
เขาออกว่า
น้องกินเก่งกว่าหนูอีกเนาะ ขุดอันนี้ดำกันขุดอันนี้ออกดู ครูเบสคอยให้กำลังใจครับ
เอ๊ะ เป็นยังไงเลย
ของเรามีวันไหนนี่ปะ
ไม่มีแล้ว
ของเรายกเลิกหมดแล้ว
โอ้โห ไหนบอกว่าลึกไงนิดเดียวเอง
ก็ใส่ไว้ให้ปอไปดึง ไว้เครื่องไปถ่ายกับใคร จะขึ้นไหม จากตรง
ปวด
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะใบอีกแล้ว
ฮะ
โอปอชอบถ่ายหนังบ้าน
หนังใบ
ทีนี้มันจะเดินรอดได้เลย
เดี๋ยว ลองรักไหม
ลองลองก็มันก็ ทั้งนั้นเลยแหละ
ฮะ ลองพัง ลองเอามาพังละพัง
ถังปูนใครเอามาใส่ด้วยกัน
พังหลักอะไร
ฮะ
ใครเอามาใส่ด้วยกันนี่มันจะหา
นะ
พี่แป้งมาเอาอันนี้หน่อยเร็ว
โอ้ย คุณก็หาทางปูนคุณว่านุ่นมันอยู่ข้างในนุ่น
เอาตะขอน้อยกับไอ้กองหมุน
ไอ้นี่ก็เอาน้องมาอยู่แล้วเนี่ย มันไม่น้องกับลูกก็เอาออกมาว่ะ
ยิง
เว้ย
ดันกันแล้ว
เออน่ะ
เอาแรงอยู่ไหมนะน้องดันไหมน่ะ
เอามานี่ว่ะ
เอ๊ะที่กับแม่ไม่ที่กับแม่ไม่ดันเนาะหือ
เล่นจะโทรศัพท์อีกแล้วเวลาวันน้องเดี๋ยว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 บอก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 พ่อมายึดเลยนะ
เอ๊ะอยู่กับแม่ไม่ดันหรืออยู่กับพี่นี่
เกาะเกาะไว้นี่เกาะอย่างนี้ เกาะไว้
<laughs> จะเอาน้องไปหลักใหม่นะคะ ที่ทำเมื่อกี้นี้ เนี่ยไว้เฉพาะตอนนอน เหรอ
เขาให้กอด ตัวปักเอกกอดก็ไม่มุด ได้ยัง
ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
เอากอดกอดไว้กอดไว้
ใครเขาเกิดมาจะตัวเล็กลง
หมุนไว้ก่อนหนูหมุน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 
<laughs> ตัวเล็กลงก็บ้าแล้ว ผู้เบสจะสูงกว่าคอกแล้ว เนาะ
ยื่นแม่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพายตังครับน้องภูเบศด้วยนะคะ เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ
อ้าว เวลาเขาย้ายแล้วหนูก็หยุด มันถึงไหมนั่น
ไปแล้ว นะ ไปแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้อยู่
ไม่สนใจ <laughs> เร็ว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 
ทีนี้จะถึงแม่นะทีนี้
ถึง
มัดสุดไว้กัน
ใช่ไหม ถึงแม่ไหม
ไม่พัง
ไม่รู้จะเช้ามาเนี่ย
ตามลงไปหาแม่ เวท
ถึงอยู่ ถึงอยู่
มันถึงอยู่มันกินนมได้ไหม
ได้
กินอ้อย
เอาไหม
ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยจับไป